สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวโบจะพาไปชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 7:25 เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นประมาณ 7:31 นะคะ ดูจากพยากรณ์แล้วเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพาไปชมพระอาทิตย์ ขึ้นแล้วก็บรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณ 18 องศาค่ะทุกคน ที่ฟลอริดานะคะ อากาศกำลังดีเลย พระจันทร์ยังอยู่บนฟ้าเลยค่ะ พระจันทร์ยังอยู่เลยค่ะทุกคน ไป นี่ค่ะพระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้ค่ะทุกคน อากาศเย็นกำลังดีเลยนะเนี่ย พระอาทิตย์จะขึ้นฝั่งนี้ค่ะทุกคน เริ่มเห็นแล้วแสงแดงๆ ส้มๆแล้วค่ะทุกคน อีกแป๊บหนึ่ง อู้ดูธงโบ มันพัดอยู่ตรงนี้เนาะ มัน เหมือนมันจะขาดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเมืองไทยเดี๋ยว ไปซื้อที่เมืองไทยนะคะทุกคน ซื้อกลับมาหลายๆอันเลย ขึ้นหรือยัง ขึ้นหรือยังเนาะ สดชื่นค่ะ ตื่นเช้าๆ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะ กำลังจะขึ้นละ เมื่อคืนลมแรงกว่านี้อีกนะคะทุกคน อุ๊ยสวยอะ พาดูมะละกอโบนะคะ ระหว่างที่รอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะทุกคน โอ้ย ดูค่ะ ใบมันไปหมดแล้วค่ะทุกคน ใบไปหมดแล้ว แต่ก็ รอลุ้นค่ะว่าจะตายหรือไม่ตายนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้ดูค่ะ ป๊าด ดกคัก ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะทุกคน น่ะ ขี้กันขึ้นอยู่จ้ะ ขี้กันออกจ้ะ โอ้ย ผักชะอมโบเด้อ ผักขาค่ะ พายเบิ่งผักขาค่ะ เมื่อวานเด็ดไป2ยอดนะคะทุกคน เด็ดไป ทอดใส่ไข่ อยากกินไข่เจียวผักอม ดูค่ะ นี่ไม่เป็นมาตั้งหลาย เดือนแล้วค่ะเนี่ย เพิ่งจะออกยอดเนี่ยค่ะทุกคน อู้ย งามแท้ล่ะ กำลังแตกค่ะ กำลังแตกยอดค่ะ ดีงาม โบตัด แม่โบบอกว่าให้ตัด กิ่งมันไปปักใส่ดินนะคะ โบตัดไปสามกิ่ง ปัก3กิ่ง รอดอยู่กิ่งเดียวนะคะ ทุกคนที่แตกหน่อ อีก2กิ่ง ตายนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ค่ะทุกคน อันนี้ ไม่น่ารอดค่ะ ดูเนี่ยค่ะทุกคน ดินที่นี่มันเป็นดินทราย เป็นดินทรายแล้วก็ ดินทรายดำๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ โบขุดลงไปในดินเนาะ มีแต่เปลือกหอยทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน โบก็ไม่คิดว่ามันจะปลูกอะไรได้กินอะเนาะ ผักไทยบ้านเรา แต่ว่าเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ งาม อุ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเด้อ ดอกก็ร่วงร่วงนี่คน งานเข้าเป่าเขาทำความสะอาดไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ร่วงอยู่แล้วค่ะ ใบอะโวคาโด ดอก เต็มเลยเนี่ย เยอะมากเลย ดอกมัน ตอนนี้ค่ะทุกคน เบิ่ง มันจะร่วงหมดเลยนะคะ ใบมันจะเหลือแต่ดอกอะทีนี้ มันน่าจะเปลี่ยนเป็นต้นมะม่วงนะเนี่ย อะโวคาโดโบก็ไม่ค่อยชอบเด้ จอร์แดนก็ไม่เคยกินค่ะทุกคน ฝรั่งนี่เขาปลูกต้นไม้อะไรที่กินแล้วเขาก็ไม่กินแล้วเขาไปซื้อแต่ในซูเปอร์นะคะทุกคน ไม่ใช่เฉพาะบ้านนี้หรอกโบว่าน่าจะเป็นทั้งหมดแหละฝรั่ง โอ้ยแสงกำลังขึ้นแล้วค่ะ สวยค่ะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าเช้า อุ้ยนี่นกมาแล้วค่ะ นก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  มองจ้องมองหาปลานะคะ แล้วนางก็จะ บินไปโฉบปลาในน้ำแล้วก็ลากขึ้นไปกินตรงนั้นนะคะบนขอนไม้ตรงนั้นแหละ ที่มาของคำว่าลากขึ้นไปกินบนบก <laughs> ขึ้นแล้วค่ะทุกคนพระอาทิตย์ กำลังจะโผล่หลังคาบ้านหลังนั้นแล้วค่ะทุกคน โอ้โห